แต่เขาชี้เหมือนจะซื้อของ
น่ารักมากๆนะคะสำหรับน้องไรอัล
สารภาพแล้วผมไม่พอ
ไปจังหวัดไหนนะคะ FC ก็เหนียวแน่นเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าน้องนะคะ น่ารักแล้วก็ร้องเพลงนะคะ เพราะมากๆนะคะ ยกให้เลยค่ะสำหรับน้องไรอัลนะคะ เรื่องเสียง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ คลิปนี้เจอกันก็ 1 พฤศจิกายน 2566 ก็วันเริ่มต้นนะคะ วันใหม่ของเดือนนะคะ วันแรกของเดือน ต้องบอกอย่างนี้นะคะ เป็นวันแรกของเดือนพฤศจิกายนค่ะ คิวงานของน้องไรอัลวันนี้นะคะ ก็ ถ่ายรายการนะคะ ไมค์ทองคำ3วัยค่ะ แล้วก็เมื่อคืนนะคะ มีใครได้ดูไลฟ์สดจาก Facebook น้าปลาไหมคะ เมื่อคืนก็ที่สุราษฎร์นะคะ งานชักพระ ใช่ไหมเอ่ย ใช่เนาะ งานชักพระใช่ไหมคะ เดี๋ยวขอเช็คแป๊บ สรุปว่างานชักพระนะคะ เมื่อคืนก็สนุกมากๆนะคะ ดูไลฟ์สดน้าปลาเนาะ แล้วก็มาดูไลฟ์สดย้อนหลังอีกน้องไรอัลนะคะ น่ารักมากๆ แม่แม่ FC แฟนคลับก็ยังไปให้กำลังใจกันอย่างเนืองแน่นเหมือนทุกงานเลยนะคะ ไม่แพ้กันเลยค่ะสำหรับมาลัยน้ำใจเมื่อคืนนะคะ ก็ถือว่า สุดยอดอีกเช่นเคยค่ะ ไม่มีตกจริงๆนะคะสำหรับน้องไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ เรื่องมาลัยนี่ยกให้เขาเลยนะคะ อันดับหนึ่ง คือแบบว่าแม่แม่ FC แฟนคลับเหนียวแน่นจริงๆค่ะ ก็ขอให้น้องปังๆแบบนี้ตลอดไปนะคะ เรามาต่อกันด้วยอัปเดตโพสต์นะคะ จาก Facebook น้องไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ แม่แม่ FC แฟนคลับนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามน้องก็สามารถนะคะเข้าไปติดตามน้องได้นะคะที่ Facebook น้องนะคะไรอัลกาจบัณฑิต แล้วก็กาจบัณฑิตจำปาศิลป์นะคะ จะได้ไม่พลาดความเคลื่อนไหวของน้องค่ะ เรามาต่อกันด้วยคำคมของน้องเลยนะคะ จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ อย่าหยุดตัวเองไว้ที่ความทุกข์ คุณมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขไม่น้อยกว่าคนอื่น #ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ ถูกต้องเลยนะคะ แม่แม่ FC แฟนคลับก็คงจะคิดเหมือนกันนะคะ อย่างที่น้องโพสต์ไว้นะคะ ก็คือ เรานะคะ อย่าหยุดตัวเองไว้ที่ความทุกข์ เพราะว่าเราก็มีสิทธิ์มีความสุขเหมือนคนอื่นนะคะ สุขมากสุขน้อยนะคะ ความสุขของแต่ละคนแต่ละรูปแบบก็ไม่เหมือนกันนะคะ เราจะเอาความสุขของเราไปวัดกับคนอื่นก็ไม่ได้ เอาความทุกข์ของเราไปวัดกับคนอื่นก็ไม่ได้นะคะ เห็นเขายิ้มยิ้มเขาอาจจะมีความทุกข์อยู่มากมายภายในใจก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นพลังบวกเท่านั้นนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ จงประสบแต่ความสุขและก็ความโชคดีนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ มีอะไรให้ปรับปรุงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ